สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skill โฮเมอร์หรือว่าตัวแบบว่าที่มันปล่อยโดรนออกไปนั่นเองนะผมเพราะว่ามันมี skill เข้ามาใหม่เป็น skill ท่าทางไม่ใช่ skill ท่าทางดิเป็น skin ของ skill นี่ครับผมก็คือแบบเวลาปล่อยโดรนไปชนศัตรูปุ๊บดูคองดูนะวีดบึ้มมันจะเป็นหิมะแบบว่าตัวศัตรูก็แบบจะโดนแช่แข็งชั่วขณะในตอนที่แบบว่า slow motion นั่นเองเราจะซื้อมาครับผมสิบห้าวันหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็สวมใส่ แต่ว่าเรายังไม่มีตัวละครมาเลยนะผม ตัวละครของมันเนี่ยราคาเท่าไหร่วะราคา หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับแต่ว่าผมไม่มีตังค์เลยท่านผู้ชมมีอยู่พันเจ็ดนะผมแต่ว่ามีเพชรอยู่แปดเก้าต้องซื้อสาวเก้าไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมผมซื้อได้อยู่แล้วนี่ซื้อมาแล้วก็ใส่เลยครับผมตัวละครโฮเมอร์ของเราเอาล่ะวันนี้กลับแล้วชมคลิปกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมว่าโฮเมอร์เวลาไปเล่นเกมเนี่ยมันจะสวยสดงดงามแค่ไหนแล้วก็วันนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะฝากก็คือฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง ซี ยู Facebook Fanpage กันเอาไว้เหมือนเดิมนะสามารถไปเลือกซื้อ ไอ ดี กันได้แล้วผมจะทิ้งลิงก์ตั้งไว้ตรงใต้ description นะครับตามไปดูกันได้นี่ ไอ ดี ขึ้นล่าสุดไหมน่าสนใจไหมดีนี่ก็ไปดูกันได้ผมไปดูเกมเอาละตอนนี้เราพาลูก clan มาที่ศูนย์การเรียนรู้เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมผมว่าลูก clan ผมเนี่ยไปแถวเหลือเกินเฮ้ยของพี่นั่นกูว่าแล้วมันต้องแย่งแคนหัวของของแคนที่อื่นเยอะแยะพวกมึงก็ไม่ลงกันเนาะน้องโอ้ยเฮ้ยทำไมมันแหลกวะมีคนลงหน้าเมืองนะอุ้ย Free Fire ไม่เล่นวันหนึ่งมันแหลกเลยเหรอทำไมมันแหลกจังอุ้ยมีมีตี้มาส้มมิวสิกมาลงไม่ได้ไม่ได้ไอ้พวกนี้นี่มันถิ่นพี่น้องปลดปล่อย skill โดรนบรึ้งอืมโดนโดนพายุหิมะนี่โดนเป็นคนแรกเลยแม่เสือสาวใครเจอไอ้อะไรนะอย่าลืมแท็กบอกหัวแคนด้วยนะลูกแคนเอ้ยเนี่ยหัวแคนเจอ Barrett ละตอนนี้ลูกแคนกำลังแบบใส่นัวอยู่ว่ะกำลังไล่เก็บงานอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าหัวว่าลูกแคนกูโดนแน่ๆเลยได้ไหมนั่นได้ไหมชาโดโอเคได้ละเฮ้ยเก็บมาหน่อยเก็บเก็บ snipe มาแลก Barrett หน่อยดิไม่ใช่เก็บ Barrett มาแลกลูกซองหน่อยแต่ต้นเก็บลูกซองมาเก็บ snipe มาพูดผิดอ่ะมาละมาละมาละไม่ไรโอ้ต้องให้หัวแคนแบบเสียเหงื่อเนี่ยไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องเตะออกแคนไปคนนี้โทษฐานให้หัวแคนเสียเหงื่อไปเปิดตาล่าเดี๋ยวนี้ใครมีตังค์ไปเปิดตาล่าเราต้องเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อยู่เก็บอยู่ ในนี้มีกระสุนสไนอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยลาดลาดลูกแคนนี่เรียบร้อย
เหรียญเหรียญเหรียญเก็บเหรียญ
โอเคโอเคโอเคอ่ะซื้อตาล่าซื้อตาล่าอ่ะแล้วบอกให้ซื้อตาล่าไม่ซื้อละโอ้ย
ไม่พอมันไม่พอ
อ๋อโอเคอ่ะซื้อละไม่เป็นไรลูกแคนซื้อกระสุนให้หัวแคนคนละหนึ่งกล่องเดี๋ยวนี้ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติซื้อกระสุนมาซื้อกระสุนมาเฮ้ยทำไมผมอู่แล้วผมเอา skill ลูน่ามาทำไมวะเนี่ยใครยิงอะไรละตาต้นยิงอะไรไอชาโดยิงอะไรอ๋อโอเคตายเดี๋ยวตาต้นปิดไมค์หน่อยดิไมค์ตาต้นมีแต่เสียงอะไรไม่รู้เดี๋ยวใครมันดูทีวีวะปิดให้หน่อยครับพี่ เออสวยดีดีเดี๋ยวเราดีดไปล่าตาล่าดีกว่าเอาแล้วตาล่าก็อยู่ไหนวะเอาตายแล้วเหรอ โอ้ตายไปเกิน <laughs> ยังไม่ทันได้ยิงตาล่าเลยเดี๋ยวเราไปดีดไปหาตรงตู้ด้วยกันเขาเรียกว่าเป็นตู้ยอดฮิตนะครับตรงนี้ อ่า
ทนายอยู่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มีตัวเองไหมพี่
เปิดตาล่า
ไม่มี
อะไรนะน้อง
เหรียญ พี่เนี่ย
อ๋อเข็มชุบตัวเองอ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่ตายอยู่แล้วเองเก็บเลยพี่ไม่มีวันล้มบอกได้ยังไงวะมันกล้าบอกหัวแคนให้เก็บแบบเข็มชุบตัวเองบ้าหรือเปล่านี่เอ็นดูหมิ่นเกินระวังนะเบอร์สี่ระวังตาย
ไม่มี
วิ วิมันมีเพื่อนมันปะ ปัง ปังนี่ยิงให้สามไปสองเม็ด นี่ชนนี่ทุกคนดูเป็นปุ้มนี่เป็นพายุหิมะนะครับผมนี่แล้วก็ตัวก็แบบโดนโอบล้อมไปด้วยน้ำแข็งนั่นเอง มีปะวะ ไม่มีแล้วนะครับผม ฝันดีครับสาวโอ้ยลืมปักธงแคนโชว์โอ้โหอุตส่าห์แคนเราอัปเดตแบบอัปเกรดมาถึงเลเวลหกแล้วจะได้นะครับผมลืมปักแอคธงสาวเลย ธงฟรีนะธงแคนเราเนี่ย แป๊บนึงทิ้งก่อนเดี๋ยวไปซื้อตาล่าต่อ มีใครอยู่ใกล้ตู้ปะวะไม่มีเลย ลูกแคนลูกแคนแบบช่วยแบบวิ่งแบบบริเวณตู้กันหน่อยดิแบบว่าจะได้แบบสมมติว่าตาล่าตัวที่ตายปุ๊บจะได้ซื้อใหม่เลยแบบเอาแบบซื้อล่าอย่างเดียวอะแบบมีตี้เราตี้เดียวที่ล่าอยู่ในแผนที่นี้อะไรเงี้ยตีนักล่านี่กดมาเลยครับ วิ่ใกล้ๆผมเลยท่านผู้ชมมันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงซากปรักหักพังแถวๆวงชุบนะครับผมเดี๋ยวมันต้องเจอทุกคนว่าไอ้ skill เนี่ย skill โฮเมอร์เนี่ยที่มันเป็น skin หิมะเนี่ยในบรรดาโฮเมอร์ลิงแล้วก็ทัตสึยะทุกคนว่า skill ไหนสวยสุด ไหนลองแบบให้คะแนนมาดิว่า skin ไหนสวยสุดเรียงลำดับเลยจากแบบทัตสึยะลิงแล้วก็โฮเมอร์นะครับผมคะแนนอันไหนได้โอเคสุดเลยแบบเอฟเฟกต์มันสวยงามตะการตาอะไรเงี้ยมันวิ่งหนีอ่ะ ตอนแรกมันก็ชุบวงอยู่นะผมแต่มันวิ่งหนีไปแล้ว ชาโดต้องซื้อเนี่ยน้องเราต้องมีเครื่องดีดอ่ะไม่ก็ต้องมีอ่ะประตูวาร์ป พี่ว่ามันยังไม่ทันมันนะเนี่ยตามไม่ทันเนี่ยนะไม่มีเคลลี่ด้วย เอ่อโอ้โห วิ่งนี่ไง เอาเปิดไปก่อนหนึ่งเม็ดศัตรูต้องหยุดเติมยานะครับ หยุดไหม
เหรียญไม่พอพี่
เหรียญไม่พอ ฮะ
ในบ้านนี้มีตัวพี่
อ๋อเปลี่ยนละ หน้าหน้าพี่มาหน้าพี่มาเอ้ยมันจะชาร์จพี่มันจะชาร์จพี่
แต่เหรียญไม่ มาอีกมาอีก ดาวดาวดาวพี่
เฮ้ยโอ้โหไอ้หนุ่มอ่ะได้มึงสกายเลือกมากูสกายเลือกกลับเอาดีเอาดี หืม หืมอืมสกายเลือกมาสกายเลือกกลับ หมดยังตรงนั้นน่ะน้องได้ยังหาชาโด
น่าจะไม่มีอะพี่
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยตึงว่ะลูกแคนเจนนี้ตึงว่ะ ทำไมมันชอบเก็บเองวะอ่าเมื่อกี้มีเวทสกิดพี่จากนอกวงน้องแต่พี่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าพี่เจอมันแล้ว
มีอีกพี่พี่มี
โอ้แม่งเมาส์หลอนยิงไม่ออกโอ้ย เฮ้ยหน้าตู้มาเหรออ๋อ อ้าว ฝันดีครับน้องเลย ฝันดีครับน้องฝันดีครับน้อง เดี๋ยวชาโดชาโดเอ็งปิดไมค์ดิทำไมไมค์ลูกแกกูแต่ละคนแม่งไม่หวานสักคนเลยวะ <laughs> คนหนึ่งก็เสียงทีวีคนหนึ่งก็เสียงมอไซค์ตัวตาล่าเราโอ้โหมันหนีไปโคตรไกลเลยครับ อืม ไหนเนี่ย เอาละตอนนี้ตาล่าทหารเราไปไหนแล้วก็ดูอุ้ยน้องน้องน้อง วงชุบวงชุบไปไปไปเดี๋ยวหัวแคนนำเลยเดี๋ยวหัวแคนนำทีม มันชุบเสร็จแล้วด้วยแล้วมันโดนมันโดนบนสะพานยิง อ้าวตาล่ากูหรือเปล่าเนี่ยตายด้วยเนี่ย เห็นไหมโอ้ยสะพานสะพาน วิสะพานโอ้โหเสียดายทุกคนขึ้นไปไม่ได้ คนนี้ตายนะครับผมโอ้ยนี่ไง เอ้ย เอาดิมึงมึงเปิด skill ชุบไม่ทันนั่นน่ะ สะพานดาวหนึ่งน้อง เอาดิมึงโผล่มาดิ เฮ้ยมันไม่กล้ามันไม่กล้ากูก็ไม่กล้าเหมือนกัน มันตัวนี้มันหวั่นเลยมันหวั่นผมก็ดู ไปแล้วว่ะมันวิ่งไปแล้วว่ะปล่อยโดนเลยครับผมจังหวะนี้ พายุหิมะ ไปเลยลูกพ่อไปเลยลูกพ่อชนมาเลยลูกพ่อ เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เราก็ยิงไปดอกละเก้าเก้าโดนชนอีกยี่สิบนะครับแต่มันไม่ตาย ว่าแต่ฟักเลยอ่ะ พวกวิ่งไปไหนวะแล้วพวกวิ่งหายาวเลย หายไปเลย อ่ะลูกแคร์กูตายสอง แป๊บนึง ไม่ได้เรื่องเลยลูกแคร์เราเนี่ย เพิ่งชมไปต้นเกมไม่แท้ว่าแบบตึงเซตนี้สรุปตาย <laughs> โอ้ยแต่ไอตัวเมื่อกี้มันถึกจริงผมยิงไปตั้งเยอะมันไม่ตายนะครับผม มันต้องวิ่งออกซ้ายมาทั้งนั้นอะ แต่ว่ามันก็ไม่โผล่นะเฮ้ย ก็ตายวงแน่ๆเลยจากทรงแล้วน่าตายวงนะครับ น่าพันยาไม่ทันหรอกคิดว่านะถ้ามีพันยาเร็ว
วางประตูวาร์ปแล้ว
สวย มีประตูวักเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย อ้าวเฮ้ย พี่น้องน้องน้องหน้าพี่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  อ้าวมันลัดกู โอ้ เอามาน้องโอ้โหลูกแกกูรักกูหมดเลยสรุปมันไม่รัดมันมันเพื่อนมันนี่หว่า จบจัด อยู่ข้างล่างไปไหนวะ ตรงไหนไอ้ว่าตรงนั้นเหรอ อ๋อเห็นละเห็นละ สวยลูกแคนสวยโอ้ ลูกแคนล้าหมดเลย ไหนว่าชาโดตัวไหนมันยิงเองวะน้อง พี่เห็นแล้วดาว กูก็จะดาว กูก็จะดาว อุ้ย มันชุบกันมันชุบกัน อันตรายครับผมต้องพันยาใหญ่ก่อนตอนนี้ skill on cooldown รู้สึกว่าเกมนี้เรายิงไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ kill สักตัว เฮ้ยโฟกัสเข้าวงก่อนลูกทีมลูกแคนเข้าวงก่อนเลิกบวกเลิกบวก ปล่อยซึมเลยใครยิงเราแม่งปล่อยซึมเลยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเดี๋ยวตาย เข้าวงให้ได้เลยต้องเข้าวงให้ได้ อ่ามาดักในวงมาดักในวง
ไม่ทันเลยพี่ว่าอยู่นอกวงเยอะมาก
พี่เห็นละ อ๋อไม่ก็ไม่วิ่งมาต่อน้อยเวนนั่นน่ะ หลังหินก็มี โอเคอะดาววงหนึ่ง เมื่อกี้นอกวงเยอะเลยอ่ะไอ้เราต้องมาเคลียร์หลังก่อนนะเนี่ยไอ้เบอร์ตามึงไปไหนเนี่ย ไอ้เบอร์ตาก็ไม่ได้ก่อน แป๊บนึงอ่าผมมีตังค์พันหกนะผม ผมสามารถไปชุบลูกแคนผมได้ทุกคนผมเป็นหัวแคนที่ดี ผมต้องชุบลูกแคนผม
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาเชี่ยตังค์ไม่พอโอ้โหซื้อของเยอะไปไหนลูกแคนไม่ได้เกิดสรุป เวรกรรมนั่นตายหมดเลย
อยู่ตรงกลางจุดอะ
แล้วกูจะเข้าวงยังไงเนี่ยซื้อของหมดแล้วด้วย เราต้องรอตรงนี้ให้มันลงนะผม อุ้ยตรงนี้สามตัว วู้ เยอะจังวะไอ้วอลเหลือแค่หกก้อนเอง เออโดนจนมันตายไปแล้วลูกว่าโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็น สี่ตัวปะเนี่ย เฮียบนม่านมี ในบ้านก็มี อย่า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  อย่าสู้กันอย่าสู้กันเราอะอย่าสู้กันอย่าสู้กัน อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนของบ้านเนี่ย อ๋อมันออกไปแล้ว อืมเฮ้ยมันมีตัวอยู่ในบ้านเมื่อกี้ เนี่ยมันยังวิ่งอยู่เลย อ๋อนี่ไง เอ้า โอเคโอ้ ต้องแบกลูกแคนตลอดเลยเว้ยลูกแคนดูไปด้วยในหัวแคนแบกขนาดนี้ แม่งเลยซื้อนี่ไม่ได้ว่ะทุกคนผมจะมาซื้อประตูวาร์ป ตอนนี้เรามี skill สกายเลอร์กับมี skill อ่ะโดใบนะครับผม โอ้ยกูโดนล้มโอ้โหสามตัว แม่งเอ้ยทำไมมันต้องเหลือสามตัวแล้วมึงต้องวิ่งมาพร้อมกันหมดด้วยวะจบจัดเลยโอ้ skill โดนของเรานะครับผมตาย